สวัสดีค่ะพี่ต้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ต้อยจะพามาปลูกฟักข้าวค่ะ ปลูกริมรั้วนี่นะคะเนี่ยค่ะรั้วเนี่ยรั้ว นี่อย่าให้ขึ้นรั้วขึ้นต้นสะเดาเขาจะเป็นไม้ประดับสวยด้วยลูกเขาแดงสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาปลูกกันเดี๋ยวพี่ต้อยตั้งกล้องก่อน นี่ค่ะ ใช้เสียมขุดก็พอนะคะนี่ค่ะนี่เมล็ดฟักข้าวนะคะนี่ค่ะ นี่ เมล็ดเขาก็จะแบบนี้ ภาษาอังกฤษก็ Gac Gac นะคะ Gac นะคะนี่ค่ะเนี่ยฟักข้าว นะคะเดี๋ยวเรามาปลูกฟักข้าวกันค่ะพี่ต้อยก็ขุดหลุมนะขุดหลุม ไม่ต้องลึกมากอะฟักข้าวบางทีมันก็ร่วงเม็ดร่วงมันก็ขึ้นเองนะ นี่ เดี๋ยวขุดหลุมไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะปลูกริมรั้วนะคะ ปลูกริมรั้วให้เขาขึ้น เขาก็จะเกาะรั้วสวยนะคะฟักข้าวนี่ยอดก็กินได้นะแล้วก็ลูกอ่อนก็แกงส้มได้นะคะ ต้มจิ้มน้ำพริกผัดไข่ได้นะคะที่พี่ต้อยรู้มานะ แต่ว่าถ้าสุกอ่ะเขาก็จะเอาไปทำน้ำนะคะ น้ำฟักข้าว สมุนไพรประโยชน์เยอะ นี่ค่ะ ขุดหลุมขุดเสียมไว้แล้วนะใช้เสียมขุดนะคะ หน้าฝนนะคะปลูกทิ้งๆไว้ มันขึ้นก็โอเคมันก็เป็นไม้ประดับได้ พี่ต้อยหยอดหลายเม็ดเลย เป็นไม้ประดับได้กินได้ด้วย สวยด้วยนะคะลูกเขาจะแดงสวยนะคะ ปลูกริมรั้วค่ะริมรั้ว หยอดไปหลุม ไม่กี่เม็ด อันนี้บ้านไร่ริมเขาตุ่มกระสมนะคะ บ้านน้อง ปลูกนะคะเราปลูกทุกอย่างที่กินได้ค่ะปลูกไปเลย แต่ตอนเด็กๆพี่ต้อยเห็นพ่อเก็บยอดมาต้มนะคะ ให้มันขึ้นรั้วขึ้นต้นไม้ ฟักข้าวเขาเป็นประเภทเถา เขาจะขึ้นต้นไม้ขึ้นรั้วนะคะ ให้เขาสวยดอกสวยเลย ลูกสวยด้วยดอกเขาเหลืองเหลืองนะคะแต่ลูกเขาอะ สุกก็ออกใหม่ๆก็เขียวแล้วก็เหลืองแล้วก็ แดงส้มสวยเลยค่ะ มาปลูกฟักข้าวกัน ในตลาดพี่ต้อยก็เห็นเขาขายนะ เอาเก็บลูกมาขาย โอเคค่ะ ปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะฟักข้าว บ๊ายบาย ไม่ประมาทการจะตกเราจะสู้โควิดด้วยกันนะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน ออกกำลังกายปลูกต้นไม้ มีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บาย คลิปสั้นๆนะคะ บ๊ายบาย